หกสิบปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน
อำเภอไพศาลีของเราก็ได้บูรณาการหน่วยงานต่างๆนะครับสนับสนุนมิติรายได้ทั้ง แปดร้อยห้าสิบ ครัวเรือนนะครับก็มอบเมล็ดพันธุ์ผักนะครับแล้วก็ กล้วยนะครับแล้วได้จัดให้ทีมพี่เลี้ยงนะครับสอนทำบัญชีครัวเรือนให้รู้รายรับรายจ่ายนะครับแล้วก็ส่วนผลิตผลทั้งที่ปลูกผักนะครับทั้งผักสดเนี่ยรับประทานในครัวเรือนเหลือก็นำไปขายในตลาดนอกจากนี้มี เงินอุดหนุนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแก้ไขปัญหาความยากจนในอำเภอไพศาลีนะครับเน้นเกี่ยวกับการ ปลูกผักปรับปรุงดินทำปุ๋ยน้ำหมักทำปุ๋ยอินทรีย์นะครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนผลผลิตก็ใช้บริโภคในครัวเรือนที่เหลือก็ขายนะครับและอีกโครงการก็เป็นโครงการสมาร์ทตำบลนะครับมาอบรมกลุ่มเป้าหมายด้านมิติรายได้นะครับเน้นเกี่ยวกับปลูกมันสำปะหลังกับปลูกผักนะครับเพื่อ มีการต่อยอดสร้างกลุ่มนะครับให้สร้างรายได้แล้วก็ให้กลุ่มมีตลาดขายสินค้าเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นนะครับอย่างเคสของ ป้าหนูหรือนางทองคงมาลัยกุลนะครับก็ได้นำกล้วยเนี่ยไปแปรรูปเป็นกล้วยทอดนำไปขายในตลาดนะครับก็ สามารถสร้างรายได้แล้วก็ลดรายจ่ายแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทำให้ครอบครัวมีความสุขขึ้นครับ
ทางอำเภอมาแนะนำปลูกผักปลูกสวนครัวเลยเราก็มีใจรักอยู่แล้วใจรักอยู่แล้วเราเลยก็เห็นเขาพูดอย่างนี้เราก็ปลูกเขามีเมล็ดพันธุ์มาให้ทางอำเภอนะเมล็ดพันธุ์เราก็ปลูกตามเมล็ดพันธุ์เหลือเพาะเพาะเป็นแปลงเสร็จแล้วก็ขยายมันก็ได้เยอะเนาะ แล้วก็ปลูกกล้วยพอได้กล้วยกล้วยพอตกเครือแก่ ก็ไปแปรรูป แปรรูปเสร็จมันไปทอดไปทอดเอาไปทอดขายหน้าร้านขายดีก็ไม่พออีกเพื่อนบ้านที่เขาปลูกให้เรามั่งเข้ามาบ้านเราเราก็ให้ผักเขาไปเขาก็ให้กล้วยมาแต่เราก็ต้องให้ขนมเขาไปกิน <laughs> ให้กล้วยไปกินทีนี้ทอดกล้วยนี่มันก็พอรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึง มีผักก็เอาไปวางขายมีรายได้เพิ่มมาวันหนึ่งก็ประมาณทั้งกล้วยทั้งผักก็ประมาณพันกว่าบาทก็พอพออยู่ได้มันมีความสุข <laughs> ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่ลำบากมาก แต่ตอนนี้เหมือน ดีขึ้นใจเราก็ดีขึ้นสดชื่นนึกอยากจะไปวัดไปอะไรแล้วก็ทำได้ ขายของตรงนั้นก็พอได้อยู่ได้เลย
หกสิบปีกรมการพัฒนาชุมชน รวมสร้าง